สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้าน ชาแนล มื้อนี้บ่าวยอดมีเรื่องราวจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันเนาะ เป็นหม่องแล่นหรือว่าลู่วิ่งเนาะ หม่องคนไทยฮ้องเนาะ อันนี้จะเป็นแบบว่าบ่อนคนมาแล่น บ่อนคนมาวิ่งเนาะ ซึ่งเห็นบ่พี่น้อง คนไทยเพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นเฮ็ดแบบว่า ความสวยงามหั้นนะพี่น้อง ความสวยงามเนาะ บ่ว่าแต่ถนนพี่น้อง เฮ็ดให้คนย่าง เฮ็ดให้คนแล่นนี่ เพิ่นก็สำคัญบ่แพ้กันเนาะ ซึ่งอันนี้จะเป็นวงกลมเนาะ ทางกลางก็จะเป็นสนามฟุตบอลเนาะ นี่นะพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ความนี้เนาะ แค่แบบนี้ก็เห็นแล้วว่า ไปไกลกว่าเพื่อนบ้านส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปไกลกว่าเพื่อนบ้านส่ำใด แค่นี้ก็ฮู้แล้วว่า การบริหารการจัดการ นี่เป็นลู่วิ่งอยู่ที่ระยองเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอเมือง ตำบลนาตาขวัญเนาะ ซึ่งถ้าเป็นช่วงแลงๆ ก็จะคนมาแล่น คนมาวิ่งพี่น้อง อันนี้บ่แม่นถนนให้คน ให้รถวิ่งเด้พี่น้องเด้ เบิ่งความใหม่ความเหลื่อมพี่น้อง เพิ่นจะแบบว่าทาเนาะ ทาระบายสีตลอดเลยพี่น้อง แบบนี้ เพิ่นจะทาระบายสีตลอด ซึ่งว่าบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็แบบว่า ความสุดยอดเนาะ ความสวยงาม สิ่งนี้แหละแบบว่าเฮ็ดให้คนเนาะ คนได้เห็นแล้วก็แบบว่ามีความอยากถ่ายเนาะ คือบ่าวยอดเองก็อยากถ่าย อยากถ่ายให้พี่ๆ ได้น้องได้เบิ่งกันว่า เออ นี่คือความสวยงามของประเทศไทยพี่น้อง นี่คือสิ่งที่แบบว่าเฮ็ดให้แบบคนออกกำลังกายเนาะ เพื่อจะแบบว่าบ่มีสิ่งนั้นพี่น้อง บ่มีแบบว่าโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ถ้ามีแบบว่าสถานที่ดีๆ การออกกำลังกายดีๆ ที่แบบว่าเฮ็ดให้กันเนาะ นี่แหละคือความสะอาดพี่น้อง ความสะอาดของคนไทยที่แบบว่าเฮาเห็นแล้วก็มีความสุดยอด มีความสวยงามเนาะ เฮาได้เห็นแล้วก็แบบว่า สิ่งเหล่านี้เนาะ ถ้าหากว่าแบบว่าคนไทยแบบว่าบ่บริหารจัดการบ่ดีก็จะบ่มีสิ่งนี้ ซึ่งบ้านบ่าวยอดนี่บ่มีหั้นนะ บ่าวยอดก็เลยแบบว่า อยากถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแบบว่าความงาม ความสวยงามของคนไทยที่แบบว่าเฮ็ดให้คนไทยเองพี่น้อง เฮ็ดให้คนไทยเองเนาะ เพื่อแบบว่าส่งเสริมกิจกรรมส่วนรวมในแบบว่าเขตชุมชนแบบนี้พี่น้อง ก็เลยแบบว่าบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็ โอ้ เนาะ คนไทยเพิ่นเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแท้เฮ็ดจริงเด้ เฮ็ดอีหลีเลยเนาะ นี่คือหม่องคนย่างซื่อเด้พี่น้องนะ บ่แม่นถนน บ่าวยอดแบบว่า โอ้ คิดว่าถนน แท้จริงแล้วบ่แม่นเด้อ ทางกลางก็จะเป็นสนามฟุตบอลเนาะ เป็นสนามฟุตบอลของเด็กๆ เนาะ เวลาเด็กเพิ่นมีกิจกรรม เพิ่นก็จะมาแข่งขันกันอยู่หม่องนี้เนาะ แต่สถานที่นี่นะพี่น้อง บ่าวยอดอยากให้เบิ่งเนาะ เบิ่งห้องมันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคน ถ้าเป็นลู่วิ่ง ถือว่าคนแล่นก็จะหกคนเนาะ แบบว่าแล่นเฮียงกันเนาะ แต่ว่าหลายๆ คนก็ได้เนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็ โอ้ ความสวยงามเนาะ ความแบบว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็ถังขยะพี่น้องก็จะมีทุกแจทุกมุมเนาะ ก็จะบ่แบบว่าบ่มีเศษขยะเนาะ ถ้าใบไม้นี่ก็จะมีเนาะ เศษใบไม้ เพราะว่าใบไม้หล่นเนาะ แต่ว่าเศษขยะ เศษแบบว่าสิ่งเปรอะเปื้อนนี่จะบ่มีเลยพี่น้อง บ่าวยอดก็ <laughs> จะบ่ได้ขอย่างไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบว่าอันนั้นแหน่ ฟ้าวแหน่เนาะ ซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็แบบว่าความสวยงามเนาะ นี่แหละพี่น้อง สิ่งที่แบบว่าได้เห็นเนาะ สิ่งที่แบบว่าบ่าวยอดอยากนำเสนอ นี่มันเป็นสิ่งดีๆ ของคนไทยที่แบบว่ามีมาตลอดเลยพี่น้อง มีแบบว่าเป็นเพราะความสวยงาม เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้เนาะ คนไทยถึงแบบว่าสุขภาพแข็งแรง หรือว่าแบบสุขภาพดีเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางด้านจิตสำนึก รักษาความสะอาด แล้วก็สิ่งที่แบบว่ามีเหล่านี้พี่น้อง มันเฮ็ดให้คนไทยเองเนาะ ฮักคนไทยเอง จึงมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพี่น้อง ส่วนหลายก็จะเป็นคนที่มาออกกำลังกาย ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ที่เพิ่นมาออกกำลังกายในหม่องนี้ บ่าวยอดได้เห็นแล้วก็มีความสวยงาม มีความสุดยอดเนาะ มีความสุดยอด เห็นบ่พี่น้อง บ่าวยอดก็ได้มาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ ตอนคนหลายๆ แต่ตอนนี้ก็บ่มีคนหลาย สำหรับมื้อนี้บ่าวยอดจะขอลาไปก่อนเนาะ สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี